แหม่มวิภาวันนะครับหรือ Wiphavan Channel นะครับวันนี้พาท่านผู้ชมนะครับมารับชมบรรยากาศที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาโนนไทยนะครับวันนี้ เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับของน้องแหม่มแล้วก็ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปดนะครับวันนี้ปิดการขายนะครับที่ดินนะครับเนื้อที่ห้าไร่นะครับตำบลสำโรงอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ อย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้เราปิดครั้งที่สองนะครับก็เป็นที่ไร่มันสำปะหลังนะครับท่านผู้ชมครับทำเลดีนะครับรูปแปลงสวยมากๆเลยนะครับติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับวันนี้นะครับบรรยากาศที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาเองก็มีประชาชนนะครับมาทำธุรกรรมกันเนืองแน่นเลยนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงเวลานะครับเก้าโมงครึ่งนะครับตอนนี้ ทางเจ้าหน้าที่นะครับเรียกคิวแล้วนะครับหากว่าเสร็จ การโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งเคสนะครับคือที่ดินเจ็ดไร่นะครับบ้านโคกน้อยนะครับก็วันนี้ปิดการขายอีกเป็นทางการนะครับอีก วันนี้นะครับเป็นวันดีๆมากๆเลยต้องขอบพระคุณทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายด้วยนะครับที่ให้น้องแหม่มนะครับแล้วก็ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะครับดูแลตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่การทำการตลาดนะครับจนถึงวันโอนในวันนี้เลยนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ ปิดการขายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับที่ดินนะครับห้าไร่นะครับผม ตำบลสำโรงอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับทางลูกค้าผู้ซื้อนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้แล้วก็ให้ความไว้วางใจน้องแหม่มแล้วก็ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะครับดูแลนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงวันโอนในวันนี้นะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมและน้องแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับ หากต้องการนะครับที่ดินในทำเลแบบนี้นะครับราคาถูกแบบนี้ก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับหรือว่าแอดไลน์ ไอ ดี มาพูดคุยกันได้นะครับเบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับ วันนี้หากมีเวลาเหลือนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมที่ดินแปลงต่างๆเพิ่มเติมนะครับก็ฝากติดตามนะครับช่องทาง YouTube ช่องทางหลักเราด้วยนะครับชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ของเรานะครับขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับสำหรับคลิปนี้ผมและน้องแหม่มต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ